สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ วันนี้หนิงก็ได้มาใช้สถานที่ของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ก็เลยอาศัยสถานที่แห่งเนี้ยทำคลิปซะเลยเนื่องจากว่าบรรยากาศมันดีนะคะ แล้วก็มีต้นไม้สีเขียวมันเป็นธรรมชาติดี มันเหมาะกับการที่หนิงจะพูดเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะหนิงอยากจะมา spoil หนังสือเล่มนี้นะคะคือหนังสือเล่มนี้นะคะหนิงเชื่อว่าถ้าใครหลายคนอ่านแล้ว จะ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดได้ง่าย เพราะบางคนเนี่ยนะคะเขาไปอ่านหนังสือแปลหลายๆเล่มด้วยกันนะคะ แล้วเขาไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่านักแปลแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะมีแปลแตกต่างกันไปนะคะ แต่สำหรับหนิงอ่ะหนิงชีวิตหนิงเปลี่ยนได้และเริ่มมาใช้กฎแห่งแรงดึงดูดได้ บอกเลยค่ะว่าต้องขอบพระคุณคุณลอนด้าเบิร์นนะคะ แล้วหนิงก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งหนิงจะได้พบนักเขียนชื่อดังคุณลอนด้าเบิร์นนะคะ เพราะว่าในหนังสือของคุณลอนด้าเบิร์นอ่ะเขาเขียนเอาไว้ค่ะ ว่ามีคนหนึ่งอยากเจอคนดังเซเลบนะคะ ดังๆทั้งหลายแหล่นะคะ พวกเขาพวกเขาก็ได้เจอบางคนอยากเจอไมเคิลแจ็คสันยังได้เจอเลยนะคะหนิงก็เลยใฝ่ฝันว่าหนิงอยากจะเจอคุณลอนด้าเบิร์นก็เลยคาดว่าอาจจะต้องได้เจอบ้างนะคะ จริงๆของคุณลอนคุณลอนด้าเบิร์นนะคะมีทั้งหมดห้าเล่มนะคะบางเล่มเนี่ยนักแปลเนี่ยค่ะก็คือคนละท่านแตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นบางเล่มหนิงอาจจะเข้าใจเข้าใจง่ายๆเลย บางเล่มหนิงก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจ เนื่องจากการอ่านเนี่ยมันเหมือนกับแปลข้างหน้าไปข้างหลังหรือข้างหลังไปข้างหน้า เอาเป็นว่า เชื่อว่าหลายคน อ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจหนิงเคยเจอใครหลายคนบอกว่าอ่านหนังสือแปลแล้วไม่เข้าใจนะคะหนิงก็เลยตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ คิดว่าเออเราน่าจะเขียนหนังสือขึ้นมาสักเล่มหนึ่ง แล้ว พยายาม ทำให้คนอ่านน่ะเห็นภาพและเข้าใจวิธีการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะเมื่อหนิงอ่านจบแล้วเนี่ยหนิงก็ได้ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยค่ะมันเป็นกฎที่มหัศจรรย์มากๆยิ่งยิ่งเอาไปใช้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วได้อ่านเจอเทคนิคหลายๆอย่างจึงมีความรู้สึกว่า มันน่าเสียดายมากๆเลยที่ทำไมมนุษย์หลายคนไม่รู้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆถ้าคุณสังเกตชีวิตที่ผ่านมานะที่มันอะไร คือพูดง่ายๆว่าทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตถ้าคุณสังเกตวิเคราะห์หรือกลับไปคิดมันนะคะ คุณจะรู้เลยค่ะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้เกิดจากตัวคุณ ตัวเราเท่านั้นน่ะตัวเราคือผู้กำหนดไม่ได้มีใครมากำหนดเลยมันอาจจะมีคนบอกบอกเราว่าบงการชีวิตเราคุณต้องทำอย่างนี้ดิต้องทำอย่างนั้นดิหรือนึกถึงตอนที่เวลาคุณเรียนพ่อแม่บอกมึงต้องเรียนอย่างนี้มึงต้องเรียนอย่างนั้นมึงโตไปต้องเป็นหมอต้องเป็นพยาบาลเป็นอะไร สุดแท้แต่คุณจะเลือกว่า ไม่ว่าคุณจะเชื่อพ่อแม่คุณหรือคุณจะเชื่อตัวเองนะคะอ่านั่นก็คือ คุณเลือกเองนะคะเลือกและกำหนดชีวิตของคุณเองนะคะ โอเคทีนี้หนิงจะมา ขออ่านบทแรกเลยแล้วกันนะคะหนิงอยากจะบอกว่าหนิงไม่ใช่นักเขียนมืออาชีพนะคะแล้วหนิงเขียนหนังสือเกี่ยวกับ เอ่อเป็นสารคดีชีวิตทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับในเรื่องในคุก ตารางผ่านคุกผ่านตารางผ่านอาชีพขายบริการนะคะ ซึ่งหนิงไม่ไม่ ไม่สามารถที่จะเขียนหนังสือที่มันแบบเป็นเชิงวิชาการได้หรือหนังสือที่จะไปสอนคนได้แต่หนิงอยากจะบอกว่า หนังสือเล่มนี้ทุกครั้งที่หนิงเปิดอ่านนะคะหนิงไม่อยากเชื่อว่าหนิงเขียนเองนะแม้แต่คำนำหนิงยังไม่อยากเชื่อว่านี่คืองานเขียนของหนิงความคิดของหนิง แล้วหนิงก็ไม่ไม่ไม่คิดนะคะว่าเฮ้ยกูคิดได้ถึงขนาดนี้เหรอกูมีความคิดแบบนี้ด้วยเหรอนะคะอันนี้บอกเลยนะคะไม่มีการการตกแต่งแต่งเติมหรือให้คำที่สวยหรูนะแต่หนิงก็ไม่รู้ว่าหนิงหนิงเขียนขึ้นมาได้ไงนะคะเริ่มจากบทนำเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวหนิงจะ ขออ่านบทนำให้ใครหลายคนนะคะได้ฟังและหนิงเชื่อว่า ใครหลายคนก็ต้องเคยมีความคิดแบบนี้แบบที่หนิงคิดนะคะเพราะหนิงไม่เคยเชื่อว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนได้ด้วยความคิดนี่คือสิ่งที่ง่ายๆมาก คุณไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปเข้าคอร์สไม่ต้องไปอะไรอะสังเกตชีวิตของตัวเองนะ กับวันที่มันผ่านมาและสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะอันนี้สำหรับใครหลายคนที่อยากได้หนังสือเล่มนี้แล้ว ไม่มีเวลาอ่านหรือสั่งซื้อแล้วยังไม่ได้หรือขี้เกียจมานั่งอ่านนะคะก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ต้องใส่แว่นอีกแล้วมีความรู้สึกว่าไม่อยากใส่แว่นเลยนี่คือเหตุผลที่หนิงไม่อยากไลฟ์สดนะคะเพราะว่าถ้าหนิงไลฟ์สดเนี่ยหนิงจะต้องหยิบแว่นมาใส่แล้วหนิงไม่ชอบใส่แว่นให้ใครดูเลยอะค่ะอันนี้เป็นบทนำนะคะบทนำที่ที่หนิงเขียนเองนะคะ ถ้าคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิตทำอะไรก็ผิดพลาดล้มเหลวมาตลอดทั้งที่พยายามจะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสักที จนคุณรู้สึกท้อแท้ถดถอยและล้มเลิกความคิดนั้นไปสุดท้ายก็โทษชะตากรรมลิขิต บ้างก็โทษว่าเป็นต้นทุนชีวิตฐานะและพื้นฐานการศึกษาเราต่างกันจึงไม่แปลกเลยกับ คนที่มีโอกาสดีกว่าจะร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยมีความคิดเช่นนั้นมาก่อนโทษว่าชีวิตเหลวแหลกโทษว่าครอบครัวยากจนไม่อบอุ่นชีวิต ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวมาตลอดจนกระทั่งฉันได้เข้าใจเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดจึงทำให้เข้าใจอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับพลังมหัศจรรย์หรือพลังธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน และไม่ว่าเราจะยอมรับมันหรือไม่แต่เราทุกคนก็ใช้มันโดยไม่รู้ตัว ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดบวกหรือคิดลบ สิ่งนั้นก็จะสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตเราเอง ด้วยเหตุนี้ฉันจึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยู่ในจุดที่ต่ำสุดๆ อย่างเช่นตัวฉันที่เคยผ่านความล้มเหลวมามากมายกับเส้นทางขายบริการ อาชีพที่ไม่ได้ฝันถึง แต่ก็ดันทุลังทำตั้ง ยี่สิบ กว่าปี เคยผ่านคุกผ่านตารางมาหลายประเทศ ทำให้ฉันได้เรียนรู้การสูญสิ้นอิสรภาพจากการถูกจองจำ ว่านั่นคือจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตมนุษย์ ทุกเรื่องราวเลวร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จนได้กลายเป็นประสบการณ์ที่มีค่า และเป็นแรงบันดาลใจให้กับฉันเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น จนกระทั่งได้ก้าวเข้ามาสู่เส้นทางนักเขียน อาชีพที่ไม่ได้ใช้ปริญญา และไม่เคยอยู่ในความฝัน แต่กลับมีคุณค่ามากมายมหาศาล ทั้งยังช่วยให้ฉันได้เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ใครต่อใครมากมายอย่างคิดไม่ถึง ดังนั้น ถ้าหญิงขายบริการอย่างฉันไม่มีต้นทุนชีวิตอะไรเลย เคยผ่านชีวิตเหลวแหลกสารพัดรูปแบบ ยังก้าวมาเป็นนักเขียนได้ แล้วทำไมชีวิตคุณคุณทั้งหลายที่มีต้นทุนสูงกว่าฉัน มีความพร้อมทุกด้านทั้งเงินงานการศึกษา จะทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนได้ไม่ยาก หนังสือเล่มนี้เป็นเพียงปฐมบทที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด และวิธีปรับไปใช้ในชีวิตประจำวัน หลายคนอาจคิดว่ากฎนี้ค่อนข้างซับซ้อนเข้าใจยาก แต่จริงๆแล้ว มันไม่ยากเย็นอะไรเลย แค่เริ่มจากความคิด แล้วนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น เพราะทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องเลวร้าย คุณเท่านั้นคือผู้กำหนดและดึงดูดมันเข้ามาในชีวิต กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องศาสนาหรือลัทธิใดๆ แต่เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน ใช้มันโดยไม่รู้ตัว กฎนี้ทำงานตลอดเวลา ไม่แบ่งแยกไม่จำแนกว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร มันจะเล็กหรือใหญ่โตแค่ไหน ไม่ว่าเจตนาหรือไม่เจตนา ชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ถ้าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูดที่สามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวัน และหวังว่าคุณจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่หนิงเขียนขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็เขียนโดยที่ตอนเขียนก็ก็ไม่รู้ว่าเขียนแบบนี้ได้ยังไงนะคะ จนมานั่งอ่านแล้วก็เฮ้ย กูเขียนแบบนี้เลยเหรอ เพราะว่าหนิงมีต้นฉบับนะคะ หนิงจะมีต้นฉบับที่หนิงพิมพ์เอาไว้กับส่งให้บกเนี่ยไป edit ภาษา บกมีหน้าที่แค่ตรวจสอบคำถูกผิด แต่ไม่ได้สามารถที่จะมาเปลี่ยนวิธีการเขียนของหนิงนะคะหนิงบอกว่าหนิงไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่ากฎเนี่ยมันเป็นกฎธรรมชาตินะคะที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนนะคะ เราทุกคนใช้มันโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบต้องการหรือไม่ต้องการ เราก็เลือกมัน เราใช้มัน เรากำหนดมันค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเรื่องง่ายๆ แต่บางคนนะมักจะชอบโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นหนิงเห็นใครหลายคนนะคะที่เอ่อ เรียนเก่งๆเรียนหนักๆเวลาเรียนจริงๆเขาเครียดนะคะพอเขาเครียดแล้วเขาจะบอกว่าเขาไม่อยากเรียนแบบนี้เลยพ่อแม่บังคับเขาพ่ออยากให้เขาเป็นหมอแม่อยากให้เขาเป็นพยาบาลหรืออยากให้เขาทำงานเกี่ยวกับเป็นวิศวะเป็นอะไรก็แล้วแต่จริงๆเขาไม่ชอบเขาอาจจะเป็นคนที่หลุดโลกหรืออาจจะเป็นคนที่เอ่อ artist หน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายคุณเลือก เพื่อเอ่ออยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นคือคุณเลือกนั่นคือคุณกำหนดมันนะคะเลือกที่จะทำตามที่พ่อแม่สั่ง มันไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิดแต่มันเป็นเรื่องที่คุณเลือกเองนะคะใครจะเชื่อยังไงก็ได้อันนี้คือการเปรียบเปรยง่ายๆนะคะหรือแม้แต่การที่หนิงเข้าไปสู่อาชีพขายบริการหนิงเขียนเล่มความคิดที่หนิงเขียนในคำนำอะค่ะหนิงบอกเลยนะคะว่าหนิงไม่เคยคิดว่าหนิงอยากจะเป็นอาชีพขายบริการแต่วันหนึ่งหนิงไปที่พัทยาและหนิงไปเห็นผู้หญิงขายบริการที่นั่นซึ่งตอนนั้นหนิงยังเรียนหนังสืออยู่ปมมสามนะประมาณเนี้ยนะคะก็คือไปเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วเรารู้ว่าผู้หญิงอะที่เขาแต่งตัวแบบนี้ลักษณะแบบนี้เขาคือผู้หญิงขายบริการขายตัวและหนิงก็มีความรู้สึกว่าการที่เขาแต่งตัวแบบนั้นมันคือใส่คือตัวดำนุ่งกระโปรงสั้นๆหรือนุ่งเกงสั้นก็ไม่รู้หนิงจำไม่ได้นะแต่หนิงมีความรู้สึกว่าโสเภณีต้องแต่งตัวแบบนี้และหนิงก็มีความรู้สึกว่าหนิงจะไม่เป็นแบบนั้นหนิงจะไม่เป็นแบบนั้นมันมีอาการต่อต้านแอนตี้ขึ้นมาในหัวแล้วภาพมันก็จำเลยนะคะว่ากูจะไม่มีวันไปเป็นกะหรี่กูจะไม่มีวันไปเป็นกะหรี่นะ แต่สุดท้ายแล้วจุดเริ่มต้นของหนิงในการเป็นผู้หญิงขายบริการก็คือไปเริ่มต้นที่พัทยามันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วตอนที่ไปเริ่มต้นนะคะหนิงก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนิงกำลังจะไปขายตัวคือเพื่อนเนี่ยหนิงเคยเล่าแล้วใช่ไหมว่าเพื่อนพาไปทำงานที่พัทยาบอกไปเป็นบาร์เทนเดอร์ขย่มเขย่าเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายจับพลัดจับผลูมันคืองานขายบริการค่ะที่เราก้าวเข้าไปอันนี้ก็หนึ่งเรื่องแล้วนะคะเรื่องที่สองก็คือการที่หนิงได้เข้าถูกจะเข้าไปในจองจำในเรือนจำนะคะในทุกประเทศที่หนิงไปก็ว่าได้หมายถึงไปทำงานนะคะก็มีหลักๆก็ฮ่องกงสิงคโปร์มาเลบาเลนญี่ปุ่นนะคะที่ไปทำงานขายบริการเออหนิงเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นนักโทษแต่มันมีอยู่วันหนึ่งตอนที่หนิงยังเรียนอยู่นะคะตอนนั้นพี่สาวหนิงอะค่ะเขาเขียนหนังสือเขียนจดหมายไปคุยกับนักโทษที่บางขวางนะคะด้วยการผ่านหนังสืออ่าเขาเรียกว่าอะไรวะศาลาคนเศร้านะคะแล้วหนิงไปจับได้ว่าพี่สาวเขียนจดหมายหานักโทษนักโทษประหารนะคะแต่ตัดสินแล้วเหลือตลอดชีวิตก็คือเขาเนี่ยมาคดีน่าจะยาเสพติดหรือฆ่าฆ่าคนเนี่ยค่ะโดยโดยประมาณนี้นะคะก็เลยต้องไปอยู่บางขวางผู้ชายคนนี้เขียนมาแล้วบอกให้พี่สาวหนิงคือพี่ไก่ไปเยี่ยมเขาทีเขียนพรรณนานู่นนี่นั่นเยอะแยะพอเราวันนั้นหนิงเป็นคนรับจดหมายจากไปรษณีย์พอหนิงเห็นจดหมายปุ๊บโอ้โหรู้ว่าเป็นนักโทษนี่หนิงแม่งแบบต่อต้านแอนตี้ขึ้นมาทันทีและรังเกียจนะแล้วก็เอาอ่านจนจบแล้วไม่ให้เขาแล้วไปฟ้องแม่ว่าพี่เนี่ยพี่ไก่เนี่ยติดต่อกับนักโทษติดต่อกับเอ่อ ในเรือนนักโทษในเรือนจำนะคะเนี่ยหนิงก็ไปบอกแม่บอกพี่นะเพื่อจะให้แม่กับพี่ชายเนี่ยทำโทษพี่ไก่เพื่อจะได้เลิกติดต่อไป เราก็มีความรู้สึกว่านักโทษแม่งเป็นคนไม่ดีนักโทษคือคนที่ทำผิดคือคนที่แม่งแบบ ชีวิตแม่งไม่มีอะไรดีอ่ะจึงต้องไปติดคุกนะโหต่อต้านแอนตี้ดูดิ แล้วหนิงไม่อยากเชื่อว่า วันหนึ่งอ่ะหนิงกลายไปเป็นนักโทษซะเองนะคะแล้วสิ่งที่หนิงต้องการที่สุดในตอนเป็นนักโทษก็คือจดหมายหนิงอยากได้รับจดหมายจากใครก็ได้ที่พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนหรือใครก็ได้แต่ณวันนั้นเราไม่มีใครติดต่อหาเราเลยหนิงก็เลยต้องไปเล่นศาลาคนเศร้าอะผ่านหนังสือศาลาคนเศร้าที่หนิงเคยไม่เคยต่อต้านและไม่ให้พี่สาวเนี่ยเล่นนะคะแล้วคือในคุกอะมันจะมีหนังสือศาลาคนเศร้ามีอะไรเยอะแยะมากมายหนังสือที่จะติดต่อกับผู้คนข้างนอก พอเข้าไปดูปุ๊บเราก็เลยไปติดต่อกับคนนู้นคนนี้คนนั้นสุดท้ายแล้วหนิงก็เขียนจดหมายหานักโทษด้วยกันนะฮะนี้มันเลยทำให้หนิงเนี่ย เข้าใจถึงชีวิตในเรือนจำที่ทุกคนอยู่ได้ด้วยจดหมายจดหมายคือกำลังใจจดหมายคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่อยู่ในเรือนจำที่มันจะทำให้เราเนี่ยลืมเรื่องราวเลวร้ายลืมความทุกข์ลืมแบบลืมแม้แต่ขณะนี้เรากำลังตกอยู่ในนรกนะคะจดหมายฉบับนั้นไม่ว่าจะเป็นจะเขียนมาอะไรก็แล้วแต่เรายังไม่ได้เปิดเนื้อหาอ่านเลยแต่ทันทีที่เราได้รับจดหมายเนี่ยโหเหมือนแบบ กูกำลังได้รับข่าวสารแบบที่มีความสุขที่เหมือนได้สารจากสวรรค์เลยนะอ่านแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่อยากจะบอกว่าจดหมายคือพลังใจคือกำลังคือพลังทุกสิ่งทุกอย่างนะสำหรับคนที่มีญาติอยู่ในเรือนจำอยากให้เขียนจดหมายติดต่อหาเขานะคะทุกวันนี้ในนั้นสื่อสารกันด้วยจดหมายนะดีที่สุดเพราะว่าไม่สามารถใช้โทรศัพท์หรือบางคนอาจจะไม่มีเวลาไปเยี่ยมนะคะ โอเค อันนี้หนิงเกริ่นนำเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะคะความรู้สึกของหนิงที่หนิงเขียนหนังสือเล่มนี้และอคติที่หนิงเคยแอนตี้ต่อต้านนักโทษต่อต้านผู้ต้องขังต่อต้านโสเภณีสุดท้ายแม่งมันอยู่ในตัวหนิงหมดเลยอ่ะมันมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆและทุกวันเนี่ยเหมือนหนิงต้องลุกขึ้นมาแก้ต่างนะคะทำให้ใครหลายคนเข้าใจชีวิตของผู้หญิงขายบริการและเข้าใจถึงชีวิตคนที่ถูกต้องโทษอยู่ในเรือนจำทีนี้ มีแฟนคลับคนหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขามาฟังคลิปกฎแห่งแรงดึงดูดล่าสุดของหนิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามที่จะใช้แล้วใช้กฎแห่งแรงดึงดูดด้วยการคิดบวกแต่ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จทำไมมันคิดแล้วแบบมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้เขาเนี่ยต้องออกนอกลู่หนิงบอกเลยนะคะใช่นะคะ ทุกคนจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะวิธีการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย มันก็ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิด ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดได้คุณก็สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้เช่นกัน คำคำนี้เคยมีนักเขียนชื่อดังคนหนึ่งระดับโลกนะที่หนิงไปเจอเขามา เขาเคยพูดกับหนิงว่าถ้ายูอยากจะเปลี่ยนชีวิต ยูต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดก่อน ถ้ายูเปลี่ยนความคิดได้ยูจะเปลี่ยนโลกทั้งใบได้หนิงก็โอ้โหคำนี้มันยิ่งใหญ่อลังการมาก มันเป็นอะไรที่แบบโอเวอร์มากๆแล้วมันก็ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะเอ้ยมันจะเปลี่ยนได้ยังไงวะมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะที่แบบว่าคิดบวกคิดบวกแล้วแบบ มันไม่น่าเป็นไปได้อะเปลี่ยนความคิดแล้วไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบได้เหรอโอเค ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยแฟนคลับหนิงอะที่เขาบอกว่าเขาพยายามเปลี่ยนความคิดแบบมาคิดบวกแล้วมันก็ไม่ได้อย่างนั้นสักทีนึงแบบมันเหมือนมีอะไรมาแทรกแซงเหมือนมีอะไรมาทำให้เราแบบ มันใช่เหรออะไรเงี้ยอันนี้หนิงจะบอกอย่างนี้เลยนะคะ การวิธีการเปลี่ยนความคิดนะคะมันเริ่มจากว่า คุณเนี่ย ปรารถนาสิ่งใดต้องการอะไรอย่างหนิงเนี่ย สมมติหนิงออกไปยืนนอกระเบียงหนิงเห็นเครื่องบินบินผ่านมาอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเอาเอาเอาไม่ใช่เป็นยกตัวอย่างเอาเป็นเคสจริงละกันที่มันเกิดขึ้นกับหนิงนะคะหนิงเห็นเครื่องบินผ่านมาเนี่ยหนิงมองเครื่องบินปุ๊บหนิงโฟกัสเลยหนิงบอกว่า อ้าวเครื่องบินมาละ เอ๊ะเรากำลังจะได้ไปไหนแล้วนะเนี่ยมันมีความรู้สึกมีลางสังหรณ์ขึ้นมาเลยว่าเราจะต้องได้เดินทางไปประเทศไหนสักแห่งแล้วหนิงก็จินตนาการหนิงก็บอกเลยว่า ไปไหนก็ได้ขอให้ได้นั่งเครื่องบินขอให้ให้ฉันได้ ได้นั่งไปไหนสักแห่งหนึ่งแล้วกันนะคะแล้วบางทีหนิงก็ดูเครื่องบินว่ามันบินสูงหรือบินต่ำถ้าบินต่ำหนิงคิดว่าก็คงจะเป็นรอบๆเอเชียอาจจะเป็นใกล้ๆหรืออาจจะเป็นบินภายในประเทศนะเพราะหนิงชอบนั่งเครื่องบิน ถ้ามันบินสูงหนิงก็จะคิดว่าเฮ้ยสงสัยเราจะไปยุโรปหรือเราจะไปญี่ปุ่นอ่ะงั้นขอไปญี่ปุ่นละกันเออเราจะไปญี่ปุ่นหรอไปหาใครดีวะเราจะไปทำอะไรบ้างวะจินตนาการเลยจินตนาการแล้วมีความสุขเออเดี๋ยวไม่ไม่นานเนี่ยเราเราเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะต้องได้ไปเดี๋ยวต้องได้ไป แล้วหนิงก็คิดอยู่งั้นนะแล้วทุกครั้งที่หนิงออกมานอกระเบียงหนิงก็จะเห็นเครื่องบินหนิงก็จะคิดแต่เรื่องเดียวว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะได้นั่งเครื่อง และไม่นานจริงค่ะบางทีก็เป็นเดือนบางทีก็เป็นอาทิตย์บางทีก็ไม่นานเป็นสิบยี่สิบวันก็จะมีข่าวสารมาแล้วบางทีสองสามวันก็มีนะคะมีคนมา offer ทันทีเลยว่า เออเดี๋ยวไปนู่นกันไปนี่กันก็คือเดี๋ยวไปญี่ปุ่นนะอย่างคุณณธรหรือเพื่อนหนิงหรืออะไรชวนไปเที่ยวหรือมีแฟนคลับหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนหนิงที่แฟนคลับจากหนังสือไม่ใช่ เอ่อ YouTube นะคะ ก็เออเดี๋ยวไปเที่ยวญี่ปุ่นเขาจะชวนเราไปบางคนถึงขั้นออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ออกค่าที่พักมีอะไรให้คือมันทำให้หนิงได้เดินทางสะดวกค่ะนี่คือหลักง่ายๆของหนิงนะคะ แต่บางคนอาจจะคิดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนี้คือการลังเลการลังเลจะเกิดขึ้นยังไงรู้ไหมอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างมีบางคนบอกว่า เออฉันจะไปสมัครงานสักแห่งหนึ่งฉันอยากได้เงินเดือนสักห้าหมื่น เอ๊ะแต่ว่ามันจะได้เหรอเห็นเขาบอกใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเดี๋ยวจะลองใช้ดูซิไอ้กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยมันใช้ได้จริงเปล่าวะอ่ะพอตกกลางคืนนอนคิดแล้วไง เอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอวะ มันจะใช่เหรอ มันจะได้เหรอห้าหมื่นมันจะมีคนจ้างเราเหรอวะเขาจะรับเราเหรอวะนี่คือการลังเลนะคะถ้าคุณลังเลสงสัยแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะคุณไม่ต้องไม่ต้องรองานนะคะเพราะคุณยังไม่เชื่อคุณคุณยังลังเลสงสัยการลังเลสงสัยคือทำให้คุณเนี่ยไม่มีโฟกัสจุดที่แน่นอนนะคะมันจะทำให้สิ่งนั้นมันก็จะลอยเท้งเต้งเพราะว่าคุณยังไม่ได้โฟกัสมันแต่ถ้าคุณโฟกัสว่าโอเคถ้าฉันไปเป็นผู้จัดการลงสถานที่แห่งนี้หรือบริษัทนี้ฉันจะต้องดูแลพนักงานยังไงฉันจะต้องวางแผนยังไงฉันจะต้องอ่าได้เงินเดือนมาห้าหมื่นเงินเดือนฉันจะต้องเอาไปทำอะไรบ้างคิดแม่งให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะคะอันนี้คือหลักการหลักการง่ายๆ ก็เดี๋ยวหนิงก็จะมา spoil ให้ฟังทีละบทแล้วกันนะคะว่าบทที่หนึ่งบทที่สอง สาม สี่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นแล้ววิธีการคิดคิดยังไงแล้วทำไมหนิงถึงได้มานะคะเดี๋ยวหนิงจะมาอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ